สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนง ขันทองครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินของ Bitcoin นะครับหรือว่า Cryptocurrency หรือว่าเงินของโลกไซเบอร์เนี่ยพุ่งสูงนะครับแต่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเหรียญนะครับเลยทีเดียวนะฮะพุ่งทะยานนะฮะในรอบ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาถึง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ทั้งนี้เกิดจาก demand นะครับจากประเทศญี่ปุ่นที่มีการทบทวนนะครับแล้วก็อนุญาตให้ Bitcoin เนี่ยสามารถใช้ ในการระบบชำระเงินได้ นอกจากนี้ทางกลตของสหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะทบทวนนะครับก่อนหน้านี้ว่าห้ามไม่ให้มีการจัดตั้ง อี ที เอฟ Bitcoin ช่วงต้นปีมาถึงนี้ค่าเงิน Bitcoin สูงขึ้นมาแล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมืองไทยยังไม่มีการรับรองการชำระเงินด้วยระบบ Bitcoin ติดตามรายละเอียดได้นะครับจากเว็บไซต์กองทุนบัวหลวงครับ